ตุมเหหิ กิจจัง อาตัปปะ อักขาตาโร ตถาคตา ปฏิปันนา ปะโมขันติ ชายิโน มารพันธนา ท่านทั้งหลายต้องทำความเพียรเอง ตถาคต เป็นแต่ผู้บอก ผู้มีปกติเพ่งพินิจดำเนินไปแล้ว
5:30นะครับขณะนี้
จะพ้นจากเครื่องผูกของมาร
ออกเดินจาริกแต่เช้า
เช้านี้ เวลา 5:30 ก็ได้เดินออกแต่เช้ามืดนะครับวันนี้ เนื่องจาก พรุ่งนี้ก็จะเป็น ช่วงสุดท้ายของการ เดินจาริก เที่ยวไปเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เข้าสู่ ที่ พระธาตุนาดูนนะครับเป็นวัน ปิดโครงการนะครับวันนี้ก็ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ วันนี้ออกแต่เช้าก็ระยะทางก็ประมาณ12 กิโลนะครับ ช่วงนี้อากาศ ก็เย็นสบาย ต้องอาศัยช่วงเช้ามืดนะครับในการเดินจาริกเพราะว่า ช่วงกลางวันอากาศร้อนนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับก็จะได้รับชมภาพบรรยากาศ ของ ผู้มีจิตศรัทธานะครับมาร่วม ใส่บาตรเช้านะครับ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ในเช้าวันนี้ ซึ่งวันนี้ไม่อยากจะให้ FC สายบุญ นั้นได้พลาดโอกาส นะครับ ชมการเดินจาริกธุดงค์วันนี้ก็จะมี การ เดินทดสอบ พลังกายพลังใจมีการเปลี่ยนเส้นทางเป็นระยะระยะ แต่ละเส้นทางนั้น จะ เป็นแบบไหนจะได้ลุย ในสภาพพื้นแบบไหนนะครับก็ อยากให้ FC สายบุญทุกท่านรับชม จนกว่า จะจบ ของ การเดินจาริกในวันนี้นะครับซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวนะครับ ของวันนี้ก็เลยต้องตัดเป็น3ช่วงนะครับแต่ละช่วงก็จะเป็น แต่ละ เหตุการณ์ แต่ละบรรยากาศนะครับ การเดินวันนี้ช่วงเช้าก็จะแบบสบายๆพอสายๆมาก็จะเริ่มนะครับ เริ่มเปลี่ยน เส้นทางใน การเดินท่าน FC จะได้เห็น ว่าการเดินจาริกธุดงค์ ในวันนี้นะครับ จะสนุกจะ มันขนาดไหนนะครับ อยากให้ดูคลิปกันจนจบตลอด ทั้งวันของ คลิปนะครับ3ช่วงนี้นะครับผมดูให้จบทุกช่วงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นการเผยแผ่กิจกรรมดีๆของทางพระพุทธศาสนานะครับก็ได้พูดเน้นย้ำอยู่ทุกคลิปนะครับ ในกิจกรรมดีๆของโครงการ เดินจาริกเที่ยวไปเผยแผ่ธรรม เฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นกิจกรรมดีๆที่ พระอาจารย์ไพรวันนะฮะปวโรนะครับ หัวหน้าประธานสงฆ์ผู้จัดโครงการนี้นะครับ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ วัดโนนชาติสามัคคีตำบล บ้านเป่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับหลังจากที่ ได้เดินทางตั้งแต่แรกๆนะครับจากชัยภูมิมานะครับตอนนี้ก็ เข้ามาถึงเขตมหาสารคามใกล้ถึงพระธาตุนาดูนนะครับก็จะจบโครงการ ในวัน พรุ่งนี้ของ คลิปอีกวันนะครับสำหรับ ของวันนี้ก็ตัดเป็น3ช่วง นะครับ ก็จะมีอยู่3คลิปนะครับแต่ละคลิปก็จะมีความมัน ในการเดิน และก็มีความท้าทาย ในการ ลุยต่อเส้นทางนะครับ ที่ เป็นการวางแผนที่ดีนะครับเพราะว่าจะได้อรรถรสในการเดินจาริกธุดงค์ ได้ชมธรรมชาติ หลากหลายนะครับ แล้วก็จะได้เห็น ความอดทนของพระภิกษุสงฆ์ นะครับ ว่ามีความอดทนมากน้อยแค่ไหนและมีความเพียร กันแค่ไหนนะครับ ซึ่งการเดินจาริกธุดงค์ก็ เป็นการจัดเพื่ออนุเคราะห์ให้กับ พระภิกษุสงฆ์นะครับ ได้มาร่วมมาเดินมาสละนะครับมาสละ ซึ่งตำแหน่งหน้าที่สละซึ่งลาภยศสรรเสริญนะครับ เพราะว่าการที่ได้ออกมาจากนอกสถานที่ก็ถือว่าเป็นการสละความสุขส่วนตัวนะครับ ก็มาฝึก ความอดทน มาดูความทุกข์ ความทุกข์เวทนาของตัวเองในการเดินนะครับว่าจะมีความอดทนอดกลั้นมากน้อยแค่ไหนจะสู้ไหวไหมนะครับ ก็เป็นกิจกรรมของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่ดีๆนะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับก็จะได้แวะ เพื่อฉันเช้านะครับในช่วงแรกของคลิปวันนี้นะครับ ก็ได้ มา แวะนะครับ ที่วัดโพธิ์ศรีธารามนะครับ เพื่อจะมาฉันเช้า สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะ ได้ให้รับชม ในช่วงแรกและก็ ช่วงที่2ต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นการเดินช่วง เช้าสายๆก็จะเป็นการเปลี่ยนเส้นทาง นะครับ เปลี่ยนเส้นทางการเดินนะครับรอรับชมนะครับอย่าพลาดนะครับ ทีเด็ดนะครับของกิจกรรมท้ายๆใกล้วันที่จะจบโครงการแล้วนะครับ ก็จะได้ดูธรรมชาติแล้วก็ดูการเดินลุย แบบไหนก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับ คลิปวันนี้ช่วงแรกก็ขอฝากภาพบรรยากาศ ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ FC สายบุญที่ ติดตามรับชมกันมา จนถึงช่วงสุดท้ายของ คลิปนี้นะครับขอขอบคุณและขออานิสงส์ผลบุญทั้งหลายนะครับที่คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชี ได้ สร้างความเพียรสร้าง ความวิริยะนะครับเดินแสวงบุญแสวงธรรมนะครับจงส่งผลให้ FC สายบุญทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาร่วมอนุโมทนาสาธุ ในทุกๆคลิปที่ได้รับชมนะครับและอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นการเผยแผ่ กิจกรรมดีๆของทางพระพุทธศาสนาสำหรับ โครงการ เดินจาริกเที่ยวไปเผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ ต่อไปก็จะให้ได้รับชมภาพบรรยากาศในช่วงท้ายๆนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับอย่าลืมรอ ติดตามในช่วงต่อไปนะครับ